Happy
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday คุณแป๊บร้องด้วย
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. มองตรงเทียนดูลูก มองตรงนี้
To you.
Happy birthday Happy birthday
อย่าเพิ่งเป่านะรอครูแม่มาก่อน
จ้า
อย่าเพิ่งร้องดิป้าอย่าเพิ่งร้องรอครูแม่ก่อน
เอาเดี๋ยวร้องร้องพร้อมกันร้องพร้อมกัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday.
มองตรงเค้กแม่เนี่ยไปมองที่ไหนล่ะ Happy birthday to you. มองที่เค้กสิลูก
Happy
birthday to you. Happy birthday Happy birthday Hey Happy birthday to you. เฮ้
เป่า
เป่าเลยลูกเป่า เป่าเป่าดับมันเลยโอเคตบมือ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 โอ้อร่อยไหมอร่อยไหมบอกยังไงขอให้น้องลีนเป็นเด็กดี น่ารักพูดตามะสุขภาพแข็งแรง
เรียนหนังสือเก่งๆ
เรียนหนังสือเก่ง
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นของทุกคน
ๆเป็นใช่ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีของทุกคน ไม่เจ็บไม่ป่วย
ใช่นั่นนะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหมลูกอัลเลอฮ์คุ้มครองพูดดิอัลเลอฮ์คุ้มครอง เป็นเด็กน่ารัก เอาตักใกล้ก้าปากเร็ว เอากินเร็วไม่กินละเนี่ย มองอะไรอยู่ล่ะ
จะเป่าอีกใช่ไหม
อ๋อ ก็ไม่เป่าแล้วดิ
นั่นไงเพลงมาแล้ว
อ๋อ ก็เปิดเพลิงไว้ตลอดนั่นแหละ เปิดให้มันมี นั่นไง ตักเข้าปากไปเลย ตักคำใหญ่ๆเลย
ทำไมครูแบ๊ไม่เป่าทำไมครูแบ๊ไม่มาร้อง
อะไรนะ
ครูแบ๊ไม่มาร้องด้วยแต่แรก
นี่ทำไมอันนี้ไม่เนี่ย ตักอันนี้ ตักอันนี้ อ๋อปากอ้าปาก
ไม่เอาไม่เอาน้อยเกานี้
ตักเลย ก้มเดี๋ยวมีอะไรกินอ่ะ ก้มลูกก้มเลย
ไป
จ้าก้มลงเลยกินเลย ก้มด้วยก้มด้วย อร่อยไหมคะ นี่มันจะหลุดแล้ว นี่เอาตักมาอย่างนี้ เนาะ <laughs> เอาอีกไหม อร่อยมากไหมลูก อร่อยมากไหม
เด็กๆเดี๋ยวนะคะครูเล็กจะอวยพรให้น้องนูรีนครูเล็กขอให้นูรีนนะคะ สุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของทุกๆคนนะคะเด็กตบมือค่ะ เด็กพูดตามครูเล็กนะคะ ขอให้น้องนูรีน เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ตบมือค่ะ
ได้ยินเพลงนี้หากเธอได้ฟังเสียงนี้เธอคงรู้ดีว่าเป็นฉันที่ร้องอยู่ ก็อยากให้ช่วยหน่อยนะลองหลับตาแล้วฟังดูเธอรู้ใช่ไหมฉันเขียนมาให้ใคร บนโลกนี้ จะมีคนเป็นล้านคน จะมีหนึ่งคนเท่านั้นได้เป็นเจ้าของเพลงนี้แต่งให้เขา ด้วยทั้งใจที่มีเพลงนี้ ฉันมีเธอ ก็อยากจะมีของขวัญ ที่ดูดีอยากจะมีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ก็คนคนนี้มันไม่มีอะไร มากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉัน พอจะมีก็คือเพลงเพลงนี้ ที่ร้องให้เธอฟัง อาจธรรมดาแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ฉัน มี ก็คงทำได้แค่นั้นอย่างฉันก็มีแค่นี้ก็เท่าที่มีก็ทำให้เธอสุดหัวใจ มันอาจจะไม่เลิศรู้แต่อยากให้เธอรู้ไว้ว่าบนโลกนี้มีเธอคนเดียวที่ได ได้ไป ก็อยากจะมีของขวัญ ที่ดูดี อยากจะมีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ก็คนคนนี้มันไม่มีอะไร มากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉัน พอจะมี ก็คือเพลงเพลงนี้ ที่ร้องให้เธอฟัง วอนให้เธอไปคนอย่างฉัน เพราะไม่มีของขวัญ ที่ดูดีและคงไม่มีเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ ทั้งที่ใจก็อยากจะให้อะไรเธอมากมายอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ฉัน